ครูไพบูลย์ตอบแล้ว หลังข่าวลือวงใน ลิซ่าไม่ต่อสัญญา YG เพราะอยากกลับมาทำงานที่บ้านเกิด ค่ายครูไพบูลย์ที่แท้แค่ปั่นกระแส เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างก็ฮากันไม่ไหว หลังจากที่กรณีเพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความ ข่าวลือจากวงใน ลิซ่าไม่ต่อสัญญา YG เพราะอยากกลับมาทำงานที่บ้านเกิด ค่ายครูไพบูลย์ งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ แชร์โพสต์และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านครูไพบูลย์แสงเดือน ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ โดยขณะที่ทางเพจก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า นี่นะคะ คอนเฟิร์มจากเจ้าของค่ายแล้วนะคะ ว่าลิซ่ามาแน่ แค่รอแต่งเพลง ขณะที่ครูไพบูลย์ก็เข้ามาตอบอีกว่า ไปให้สุด ลุย โดยมีชาวเน็ตเข้ามาเชียร์ด้วยว่า ขอปังๆนะคะครู แรปหมอลำไปเลยค่ะ นายห้างโอปป้ามาตอบเองเลย แสดงว่ามาชัวร์ 100%